เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
เขารู้เป็นบางเว้ย
เดี๋ยวไปฆ่าบอสอันนี้ก่อนบอสดูดูกัน
ถ้าเล่นด้วย
อืมฆ่ามีสองตัว ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมมอเตอร์ท็อปก็มีอยู่นี่ สามแพ็ค
นี่ที่เขาขุดไปนิดเดียวเองแล้วคือขุดต่อใช่ไหม
เต็มที่อะพี่อะคนถูกกระหน่ำซัมเมอร์เซลอะ เดี๋ยวจะใช้ ยกน้องอันนี้มาแล้วก็
ถ้า ถ้าจิ้มบูดูลาที่เราวางปุ๊บแล้วเรากดว่ามันก็จะอยู่ข้างล่างนะ
จิ้มเราอะไรนะ
ถ้าเราจิ้มบูดูในเราว่าแล้วเราก็ขึ้นมาข้างบนอ่ะเป็นไรไหม
เป็นดิ เดือดร้อนมหากาพย์เลยแหละ
เป็นไง
มันจะลากเราลงไป ไม่แน่เลือดเราก็จะลดตาย ห้ามวาร์ปในตอนซูบูดูมันจะตาย ขึ้นไปปุ๊บมันเลือดเลือดมันจะลดแหละ
แต่นะคะคตายไม่ไม่โดนลากโชคดี
มันต้องอยู่ด้วยว่าถ้า เราอยู่ตรงไหนแล้วมันอยู่ห่างกับเราไหมถ้าอยู่ห่างมากเกินก็ไม่ได้ แต่ถ้าลงไปทันมันก็จะดึงเราไป ดึงแบบดึงแบบ เลือดเราลดอะ แต่ถ้าฆ่าบอสทุกตัวกันบอสสมองเดี๋ยวค่อยมา drop อะไรนะ ไม่ใช่บอสสมองบอสเหล็กทุกตัว
พินพันเตอร
โอ้
์ พินพันเตอร์
เลือดเท่านี้จะสู้ไหวไหมเนะ ไหวเออ
ไม่ไหวหรอก
ตายเพราะเราว่า
อนาถ
อนาจาร
อนาถจาดปรนาถจาดจาด
ชะอมนึ่งปะพึงทอด
ทำไมไม่วางเตียงไว้ตรงโรงพยาบาลนะ
อะไร
ไม่วาง
ก็ตอนแรกมันก็อยู่ตรงนี้แหละ
แล้วมันก็
แต่ที่เฮงเกิดตอนแรกอะจนพังอะ
แล้วมันก็ระเบิด
เฮงมันคนย้ายมันเองอะ
โอ้
เฮงเข้ามาครั้งแรกอะแล้วเตียงมันก็พังหมดแหละ เพราะเห็นคนเดียว เฮงมันอาชญากรรม
แค่ตัวมันระเบิดเองอะ
อยู่ดีๆเข้ามาทำลายบ้านพี่เลย บ้านบึ้มเลย เข้ามาเลยดีไม่ได้ ทำลายบ้านฟรีด้วย เฮ้ยเจอวิสาดอีกแล้ว วิสาดชื่อทิม กาวิสตี้จะทำดีไหม จะทำตอนฆ่าสามสหายดีกว่า กาวิตี้ลดดีเฟนส์ แล้วก็โคตรรัว
พี่ไงพี่
อืมฉี่ กาวิตี้คือฉี่ พี่มีดอกไม้ไฟสองอันอะ
อะ
พี่มีดอกไม้ไฟสองอัน เจอวูดูสองตัวละ ตอนนี้ในตัวมีวูดูสี่
บ้า
ด่าตัวเองอีก
ว่าเอาด่าคนในทีวีแล้วพูดอะไรก็ไม่รู้ มันต้องมันต้องมันต้องมาเล่นตัวนี้
และกด M แล้วก็กดตัว M ไหนไม่กดตัว M อ่ะ กดตัว M เลยเอง
หืม
กดตัว M เลย
ไม่เอา เล่นเล่นกัน
ฮะ
พักอะไรกัน
ไม่ได้
อืม
พัก M แล้วไม่ดี
อือหือ
M Channel
อือหือ
สามสามอัน สาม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 เก้า ได้ทีละเท่าไหร่ได้ทีละสาม
จำไม่ได้มันคราฟยังไงพี่เจอมันได้ครบ
ครับแบบครับ
คราฟให้มัน
ครับครับแบบครับไง
คราฟไม่มา
ครับแบบครับ
อ๋ออย่างนี้เนาะ
ครับแบบกังเอไง อุ้ย
ไปไหนครับ
จะตก
ตอนแรกจะเอารถไปซ่อม
คราฟตรงนี้
ร้านปิด
ขี่มันมันได้ขี่ฉลาม
หืมไอ้บอสกูดูโดนมีดพียัดหน้า จะตายภายในสามสอง หนึ่ง ศูนย์ตาย ตายสิตาย โป๊ะตายแล้ว ได้ดีมฟอสดีมดีมซอสยักษ์ก็ได้
ไอ้ขอไปหน่อย น้อย
เกิดอะไรขึ้นกับคนเฮงเนี่ย คนเฮงของขึ้น <laughs> อย่าบ้าอัพลิสแล้วเฮง ไม่รอบคอบเมื่อกี้ เลือดเหลือน้อยเลย
ครับไงนะลืมไปแล้ว
หายายงุมมา
ฮะ
หายายแมงมุมมา
น้องอย่าไปงมมานะ
หายายแมงมุม
อ๋อ เราไม่มุมหาไม่เห็นคนไปตรงนี้ นี่ไงสิบสิบสาม คนหาเพิ่ม
ไปบูดูไหมก็
เอาตัวฟ้าตรงนี้ เห็นยัง
อยากได้สมุดอ่ะเอ้ยบูดูมารัวๆเลย
เอาคือคือคือ อ๋อนี่ไงขวดเหล้าเข้ามาอยู่
ใช่ขวดเหล้า
ขวดเหล้านะวะ ไม่ดูถึงได้เขาจะจำได้ เอ้าหายไปไหน ขวดเหล้าหายไปไหน พี่เห็นมันไม่น่าเกิดขวดเหล้าเนี่ย
ไม่รู้ อะไรนะ
หาขวดเหล้าไม่เจอ
ก็ไปดรอปดิ ไปเอาทรายมาดิ
แล้วมันหายหมด
ก็เผา เผาเป็นทรายแล้วเผาเป็นแก้ว
ยังมีทรายอยู่ แต่มันหายช่างเถอะ เผาไปกระจกเนาะ
อืม ดีไม่มีเดมอนแดงมา เดเดวิลอะ เอ้ยเลเดมอน
เอ้า มันซ่ามาเลยทางตุ้มตุ้ม
เป็นไงมันระนำตุ้มๆ ถุงมือไฟทำไง ฮะ
ฮะ
ถุงมือไฟทำไง
จำไม่ได้
ใช่ มันจะเล่น
ใช่นั้นมั้ง
ใช้ถุงมือด้วย ใช้หมัด ใช้ซีเรียลอาหารเช้า
จะสีเดียวด้วย หาทรายก็ได้แมงมุมมาก่อน ทำมันสักห้าสิบอันพอ
อืมใช้ไปก่อน
ถ้ามันจะทับตัวเองเจ็บไหม
ไม่
ฮะ
ไม่
จริงอะ
เอาแล้วแต่ จะเชื่อไม่เชื่อกันแล้วแต่ เต้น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  เต้นเต้นเต้น
มันจะกระโดดสูงเหรอ
อืม
สาระมันกระโดดสูงมากโอ้ย
เออ
อะไรจังวะเนี่ย
เอาสลามไปเล่นน้ำดิ
มันลอยขึ้นมาใช่ไหมล่ะ
เออแล้วก็กดให้มันลงไปในน้ำแล้วก็ลอยขึ้นมามันจะบินเลย
อืมรู้แล้วรู้แล้ว
มันจะบินกระโดดอย่างสูงอะลองดิ
มันจะลอยขึ้นมาเองสบายใจได้
ลอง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 ไปลงน้ำแล้วก็ ให้มันแล้วก็กดให้มันบินขึ้นมา กดชี้ขึ้นไปบนฟ้าแล้วมันก็จะลงขึ้นมาแบบ บินแหละอย่างสูงอะ ถึงเกือบเกือบถึงเกาะลอยฟ้า พอเปิดถึงเลยลองเลย
อื้อหือ
ลองลอง
ได้
เดมอนมาก็ เดมอนตีสิบสาม
ไม่ถึงอ่ะ
หลอกแล้วเด็กน้อย
อืมมันสูงมากเลย มันชอบเล่นน้ำมันเดินเหมือนน้ำเลยด้วย
เอ
ไม่อยากขี่แล้วขี่บ่อยเกิน
โดดไม่สูงแล้ว
อืมหลบไม่สูงอ่ะ
ใช่
เพิ่งได้มาเมื่อวาน
เพิ่งได้มาครั้งไอ
อันนี้ขุดทรายอยู่เข้าใจไหม
เอ็น พี ซี เมื่อไรจะมาเนี่ย ไม่มาสักที สงสัยต้องสร้างบ้านเพิ่ม เอาฝนตกอยู่ด้วย ดับฝนเลยดีกว่า
บอกแล้วเอ้ยได้ไงเจอ
อะไร
ยายแมงมุมไง นี่ไม่ต้องดีใจ
เย้ ดีใจจังเลย
ใช่ดีใจ โคตรดีใจอ่ะ
น้ำตาไหลแล้วมีซัมมอนสลามแบบนี้
หืม
ซัมมอนสลาม
ช่วยตีอ่ะ
อืม ของดบโคตรยาก ถ้ามาแรกๆแล้วก็ได้ก็โหดนะ ถ้ามันแบบวิ่งไปตีแล้วรัวแล้ว
ตีแบบเละเทะด้วยโซ่ย
อืม โดย เอาน้ำเก็บ
สลามชอบเล่นน้ำใช่ไหม
อืมสลามชอบเล่นน้ำ
อืมให้มันลงน้ำทั้งวันเลย
ชอบเล่นกังอือ ถ้าได้ฝนนะพี่ พี่ไปไหนดีวะ
บ้า
ได้ฝนไปไหนดี
อืม
ได้ฝนแล้วไปขุดแร่เนาะ ไปขุด เออได้ละ เอ้ยพูดว่าได้ฝนได้ได้เลยพี่อะ
ไหนเออ
ได้ฝนแล้วได้มาเลย
มันวางได้สองอันอย่างดีเหมาะกับโลกมันบอกกับโลกอันดับหนึ่งวางในอันเดียวโลกอันดับสองวางที่สองอัน
เฮ้ย อยากได้ปืนหมัดซอมบี้อะ แต่ก็ไม่ได้ ไปทุบแร่ดีกว่า สงสัยมันอยากให้พี่ทุบมาก บอกปุ๊บได้ปั๊บเลย
ได้มาแล้วสามสิบอัน ต้องหาแมงมุมเพิ่ม เอ๊ะกำลังทำอะไรมั่งเหรอ
เจอถ้ำยังนะ เจอเป็นถ้ำไหม
หาทางลงก่อน อ๋อ นี่ไงถ้ำตรงนี้ อ๋อให้
มันทำไงถึงไอ้พืชมันจะขายปีกอะ
ไม่รู้อ่ะ ต้องมาครับ ต้องขู่มั้งขู่ตัดหู
ฮะ
ต้องต้องต้องด่ามันไหม
อะไร
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้จริงๆ
เร็วพูดมา
ไม่ไม่เคยเห็น เอ บี ซี ขายของ ไม่ไม่ไม่เคยเห็น เอ บี ซี ขายปีกในซื้อของ เคยเห็นแต่ใน
เฮ้ย
YouTube นั่นแหละเสียงแมงมุมอยู่ไหนหมดวะ
หมาป่าไม่เกิดอะ เรือกระทาน้ำแข็งได้เปล่า ตังค์ละ ตังค์ในพิกกี้แบงค์